สวัสดีครับ ผมมานพกรงามครับ อายุ 46 ปีครับ มาปั่นจักรยานก็เข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะฮะ ก็เหตุผลที่มาปั่นจักรยานเนี่ย ปู่เย็นแนะนำครับ ก็เลยลองดูนะฮะ ทีนี้แต่ก่อนวิ่งอยู่นะวิ่งเนี่ยมันก็ วิ่งแต่เช้าอย่างเดียวนะไปดูแล้วก็วิ่งมาปีหนึ่ง นะพอ เห็นปู่ ขี่จักรยานก็เลยคุยกับปู่ปู่ก็เลยให้ลองขี่ ขี่ไปขี่มาก็น่าจะลองขี่จักรยานดูก็เลยไปซื้อจักรยานมา ลองปั่นดูนะก็ปั่นแล้วก็ได้ไปเที่ยวไกลขึ้นนะ ที่ไหนไม่เคยไปก็ได้ไปนะก็สนุกสนานได้เจอเพื่อนฝูงได้เจอพี่ๆเยอะส่วนใหญ่จะเป็นพี่เยอะ <laughs> นะน้องจะไม่มีจะมีแต่พี่ <laughs> ก็ได้คุยกับคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็ได้ความคิดเยอะนะก็ดูและดูตัวเองก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะก็ได้คุยกับพี่ๆแล้วก็มีความสุขมาก นะก็แบ่งเวลานะเดือนนึงอาจจะมาออกทริปสักครั้งหนึ่งนะลางานมาออกทริปนะให้เวลากับตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ทางเจ้านายเนี่ยก็ตอนแรกๆก็ไม่เห็นด้วยนะทางครอบครัวก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ระยะหลังๆเนี่ยก็เราจะแบ่งเวลาเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งมานะทางผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ เข้าใจนะแล้วก็ครอบครัวก็เข้าใจลูกสาวก็เข้าใจก็เลยมีความสุขมากที่ได้มาปั่น นะมาปั่นไปเรื่อยๆนะปั่นเมื่อยก็พัก สังสรรค์กับพี่ๆนั่งคุยกันบ้างอะไรบ้าง มีความสุขมากนะฮะดูแล้วตัวเองมีความสุขจริงๆนะมีความสุขบอกไม่ถูกอะนะฮะต้องถ้าใครที่ยังไม่เคยสัมผัสดูเนี่ยลองมาดูแล้วจะค้นพบตัวเองนะว่ามันเป็นความสุข นะความสุขที่บอกกันยากต้องลองด้วยตัวเองนะ เราถามตัวเองแล้วว่าเราแบ่งเวลาให้กับตัวเองไหม นะถ้าเราแบ่งได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขนะมันเหมือนกับให้รางวัลกับ ตัวเองให้กับร่างกายตัวเอง นะมันมีความสุขมากแล้วเราจะทำให้เราดูเป็นหนุ่มขึ้นแล้วก็เป็นคนมีอารมณ์ที่ มองโลกในแง่ดีนะไม่ค่อยโกรธใครง่ายแล้วก็เข้าใจคนมากขึ้น นะรู้สึกว่าหน้าตาเราก็อิ่มเอิบ นะยิ้มแย้มแจ่มใสง่าย นะทางครอบครัวก็มีความสุขเพราะเราเป็นคนอารมณ์ดี นะใจเย็นมากขึ้นทนร้อนได้มากขึ้นไม่ค่อยหงุดหงิดนะร้อนยังไงคนอื่นบ่นว่าร้อนเราเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเราทำไมเราไม่ร้อนเลยก็อาจจะมาขี่แล้วมันตากแดดแล้วมันชินร่างกายเราปรับสภาพได้นะก็มีความสุขนอนก็ไม่ต้องใช้ห้องแอร์ <laughs> ก็นอนได้นะก็มีความสุขดีนะก็ฝาก นะท่านที่อายุสักหลักสี่ขึ้นนะฮะก็จะเตรียมตัวเตรียมใจแบ่งเวลามาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นความสุขนะเหมือนเราเตรียมตัว ก่อนเราจะแก่ นะมันเหมือนกับว่าเราวางแนวทางตัวเองไว้และสุขภาพเราดีนะสิ่งที่ผม มองเนี่ยก็คือ ผมกลัวที่สุดนะฮะโรคเบาหวาน โรคเบาหวานกับโรคความดันนะถ้าเรามาออกกำลังกายเนี่ยสิ่งนี้น้อยโรคเบาหวานกับความดันผมว่ามันจะ ไม่ค่อยเป็นนะ เนี่ยสองโรคนี้อันตรายกับคนที่มีอายุนะผมได้ลองดูแล้วผมไม่กลัวเลยเรื่องเบาหวาน เพราะว่าผมเห็นพ่อผมเป็นโรคเบาหวานผมกลัวมากผมก็เลยหาทางออกว่าเราจะทำไงเราไม่เป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าโรคเบาหวานเขาว่ามันเป็นกรรมพันธุ์นะผมก็เลยมานั่งถ้าเกิดเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวาน แล้วเราวิธีไหนที่เราจะทำให้เราไม่เป็นก็คือออกกำลังกาย ก็เลยมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็อะไรที่มันออกได้ทั้งวันก็มีจักรยานนี่แหละ <laughs> ขี่ได้ทั้งวันนะอย่างอื่นมันก็แต่เช้ามืดอย่างวิ่งก็ดีไม่ดีแต่จักรยานมันก็ได้อีกอย่างหนึ่งแต่มันวิ่งได้ทั้งมันปั่นได้ทั้งวันได้ไปไกลด้วย นะอยากจะเชิญชวนพี่น้องๆนะมาลองปั่นดูนะเราจะติดใจนะไม่ต้องไปอะไรมากครับถามตัวเองอ่ะไม่ต้องถามคนอื่นถามตัวเองถ้าตอบตัวเองได้มีความสุขครับ ก็ฝากพี่ๆไปด้วยครับ
กระเป๋าไปคันตรงนู้นเกาตรงนี้